แรกเลยเนาะ หลังจากที่แบบว่าตั้งแต่มีโควิดมา ไม่ได้กล้าออกไปงานไหนเลย
ไม่กล้าออกไปไหนเลยละครก็ไม่ได้รับ
อืม
รับอยู่เรื่องเดียวนะคะ
อะ
ก็ถ่ายค้างไว้ตั้งแต่เมษาหยุดไปหกเดือนนะคะ
อืม
แล้วก็งานต่างๆก็ไม่กล้ารับ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว
อืม
ชีวิตทุกวันนี้ทุกสัปดาห์ต้องทำ อาร์ ที พี ซี อาร์
อืม
เพื่อเข้ากองถ่ายนะ
อ้อ
ค่ะ
คะ เพราะว่าการถ่ายละครต่อเนี่ย อย่างบ่วงใบบุญที่พี่บอกไว้เนี่ย ต้องถอดหน้ากากทำการแสดง
อืม
อืมอืม
มันเสี่ยงมากหลายชั่วโมงตั้งแต่เช้ายันดึกอะค่ะ
อืม ค่ะ
ชีวิตเราตอนนี้มันอยู่ในความเสี่ยงมากๆเลย โดยเฉพาะอาชีพนักแสดงพี่ว่าเสี่ยงที่สุดเลย
อืม
อืม
มากกว่าหมอพยาบาลอีก เพราะมันถอดหน้ากาก
อืม
อือฮึ
แสดงว่าพี่กวางก็มีค่อนข้างมีความกังวลใจ
อืม มาก กังวลใจมากๆเลยค่ะ พี่แบบทำตัวเองให้แข็งแรงออกกำลังกาย แล้วก็กินฉีด อะไรเขาเรียกอะไรพ่นจมูกพ่นคออะไรทุกอย่างที่เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องโควิด
อืม
ทำหมดเลยทุกวัน
อืม อืม
อืม
จริงจริงๆอืม
กลัวมาก
จริง ๆ เวลาเข้ากองนี่ คือพี่กวางจะต้องขอแบบดูแบบว่าผลตรวจทุกคนแบบ หรือไว้ใจ หรือทางกองเขามีการแบบมารายงานเราก่อนไหมครับพี่ เพื่อความสบายใจ
นักแสดงทุกคนน่ะต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ บริษัท เอ่อ ทางช่องแปดอะค่ะก็
อืม
ก็ยังรู้สึกดีใจ คือที่แรกเนี่ยก็บอกว่าถ้าไม่มีการตรวจ
อืม
พี่กวางไม่ไปถ่ายนะ เพราะถอดหน้ากาก หมายถึงเอ
อืม
ที เค เฉยๆไม่ได้นะ
อืมอืมอืม
อือ ๆ
เพราะ เอ ที เค เฉยๆ คือการบอกว่าวันนี้คุณไม่เป็น
ค่ะ
แต่ไม่ใช่แปลว่าคุณไม่มีเชื้อ
อืม
เชื้ออาจจะอยู่ในตัวแต่มันยังไม่ออกอาการนะคะ แต่ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แปลว่าคุณไม่เป็น
อืม ค่ะ
แล้วก็ถอดหน้ากาก มันก็จะอยู่ได้ สาม วัน
อืม
อย่างชัวร์ๆ อาจจะไปถึง ห้า วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเงื่อนไขว่านักแสดงทุกคน นักแสดงทุกคนก็อยากตรวจแบบนั้นนะคะ ตรวจทั้งจมูกและคอค่ะ
อืม อืม
แต่ทีมงานเนี่ยเขาตรวจแค่ เอ ที เค แต่เขาต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา
อืม ค่ะ
อืมอืม
ห้ามถอด เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในห้องกับกวางเนี่ย กับนักแสดงแล้วเขาถอดอ่ะ เกิดสมมุติเขามีเชื้อล่ะ แล้วเราไม่มีหน้ากาก
อืม
เราไม่มีสิ่งป้องกันเนี่ย
อืม
อืม
คือวัคซีนมันไม่ใช่แปลว่าเราจะไม่เป็นไง วัคซีนแค่เป็นแล้วไม่หนักไม่ตายค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นชีวิตของนักแสดงเสี่ยงมาก
แสดงว่าทุกวันนี้นี่คือพี่ไปทำงานด้วยความที่แบบใจสั่นระทึกทุกวันเลยหรือเปล่า
ก็ ก็กลัวทุกวันจริงๆ เพราะว่าเราเป็นห่วงคุณแม่กับลูกๆอะค่ะ แล้วก็เราเป็นโรคภูมิแพ้อย่างแรงด้วยเวลาเป็นเนี่ย
อืม อือฮึ
เขาบอกว่าถ้ามันลงปอดแล้วมันจะหนัก แล้วมันจะเป็นลองโควิดอะ มันจะ
อืม
อืม
ไม่หายสนิท แล้วมันก็ ก็แย่ค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยเป็นเหตุทำให้กวางอะปฏิเสธละครกับหนังไปอีก รวมตอนตั้งแต่เมษาก็ สี่ห้า เรื่อง
โอ้โห
โอ้โฮ
มันเป็นจังหวะด้วยค่ะที่ติดต่อมา
อืม
ก็เลยจำ จำเป็นเพราะว่าเกรงใจเขา
นอกจากเสียเรื่องรายได้แล้วสุขภาพจิตเราก็แย่ใช่ไหมพี่อย่างที่พี่บอกว่าพี่ก็กังวลตลอดเวลาเลย
อืม
ใช่ เรา เรามาคิดว่าทุกคนอยากทำงาน อยากอยาก
ค่ะ
อยากมีเงินเก็บ
อืม
นะคะ แต่ว่าถ้าแลกกับสุขภาพอะ พี่กวางว่าสุขภาพสำคัญกว่า
อืม
บางทีเงินก็ซื้อสุขภาพไม่ได้
อื
อันนี้บ่วงใบบุญเรารับไว้แล้ว เราเล่นไปแล้วครึ่งเรื่อง
อืม
เราจำเป็นต้องเดินหน้า แล้วก็เราเป็นตัวเอกของเรื่อง ซึ่งบทเยอะ
อืม
ถ้าเราไม่ไปถ่ายทีมงานตายกันหมดแน่ๆ เพราะว่าตายหมายถึงว่าไม่มีจะกิน
อะฮะ ค่ะ อันนี้คือต้องรับผิดชอบตัวเรื่องนี้ให้หมดก่อน
เขา ต้องรับผิดชอบตัวเรื่องนี้ให้หมดก่อน แล้วอนาคตเดี๋ยวว่ากันว่าเรามีวัคซีน
อืม
เอ่อ เรามียา เรามีอะไรอย่างเงี้ยที่
ค่ะ
ที่ ที่ปลอดภัยกว่านี้นะคะ
ก็คือแสดงว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นหลังจากนี้พี่จะไม่รับงานเลยเหรอคะพี่
อือ ๆ ๆ
จะไม่รับละครเลย
<laughs> พี่จะไม่รับละคร
เออเออเออ
อืม
พี่ยาวๆ
อืม
อืม
เออ จริง คือไม่รับอะไรที่ถอดหน้ากากเอางี้
อ่าอ่าอ่า
อาๆ
อืมอืมอืม
แต่รายการ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติต้องสวมหน้ากากถ่ายทำ
ใส่หน้ากาก
อย่างเงี้ย ยังโอเคอยู่ใช่ไหมคะพี่กวาง?
ได้ได้แต่ว่าอย่างเงี้ยมีงานแบบร้องเพลงออกทีวี
อืม
ร้องเพลงมันต้องถอดอ่ะ
อา
มันก็ไปไม่ได้
อืม
ค่ะ
ก็ ก็ยอมรับว่ากลัวมาก
อืม
ก็เลยไม่รับจริงๆค่ะต้องขอโทษทุกๆท่านด้วย
อืม
เพราะว่ากวางคิดว่ากวางไม่คุ้มที่ ที่กวางจะได้เงินแล้วกวางป่วย
อืม
แล้วกวางก็ได้แต่หวังว่า
อืม
เออ พอกวางกลับมารับ แล้วยังมีคนสนใจ
อืม
<laughs> เพราะว่าบางทีมันเป็นจังหวะนะคะ ในวงการเนี้ย
ค่ะ
มันก็เป็นจังหวะช่วงนี้จริงๆ แต่ว่าตัดใจทำใจยากมาก
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนจะมารอเราคนเดียวอ่ะ ไม่เอาดีกว่า ให้เขาเอาคนอื่นไปที่เขาพร้อมกว่าเราดีกว่าเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างละครนี่คือจะปิดกล้องเมื่อไหร่
อืม
บ่วงใบบุญเนี่ยตอนนี้เร่งถ่ายมากๆเลย ก็อยากจะปิดกล้องให้ได้ภายในสิ้นปีนี้ เพื่อที่จะออกอากาศมกรา
ค่ะ
ตอนนี้ทางช่องบอกมาแบบนั้น
อืม
เพราะว่าเราทำงานกันมาปีนึงแล้วนะคะเนี่ย
ค่ะ
ปีนึงเป็นปีนึงที่หยุดไปหกเดือน
อือฮึ
อืมอืมอืม
นะคะ แล้วบังเอิญเรื่องนี้พี่กวางอ่ะเล่นประชิดตัวนักแสดงเยอะมาก
อืม
คือหมายความว่าต้องกอดผู้ชายเยอะ
เออ
<laughs>
<laughs> มากหน้าหลายตา อย่างงี้เนาะ
ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าพี่จะเป็นได้เออ
เออ เออ
ตั้งแต่แก่ยันเด็กนะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องตบคนเยอะมาก
เออ
เออ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าคนจะเห็นภาพแบบนี้ได้ อืม ผู้กำกับยังไม่เชื่อเลย
ค่ะๆ เออ
ตัวเองยังไม่เชื่อตัวเอง
<chuckles>
แล้วแล้วมาเจอโควิดน่ะ
เออ
อืม
อืม เวลา love scene หนักๆอ่ะ เรา เราก็คุยตั้งแต่ต้นแล้วว่าถ้าหวือหวามากเนี่ยเราขอ stand in เพราะว่า
อืมอืม
อืม
พี่กวางก็จะไปโป๊อะไรเยอะมากไม่ได้ เพราะฉะนั้นประกาศให้ทุกคนรู้ว่านั่นไม่ใช่กวางนะคะ
ค่ะ เออ <chuckles>
ที่มัน ที่มันมากๆอ่ะนะคะ
เออ
แต่หน้ากวางนะคะ
มันมีเทคนิคการถ่ายทำเนาะ
เราก็มีเทคนิคถ่ายทำและยิ่งมีโควิดแบบนี้ปั๊บเนี่ยเราต้องมาปรับบทกันเยอะมากค่ะเช่นแบบใกล้มากเออ
อืมอืม นิวอ่า
ใกล้มากหกจูบอะไรอย่างเงี้ยมัน
อือๆ
มันทำไม่ได้อะค่ะเพราะว่ากัดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีกัดด้วยนะเรื่องเนี้ย
อืม
น้ำลายมาใส่กันอย่างเงี้ยเออ
ไม่ได
เออ
้
แม้กระทั่งกอดกับตัวพระเอกคนนึงเนี่ยที่ถอดเสื้อแล้วเหงื่อเนี่ย
อืม
เออ ทำยังไงอะ
อะฮะ
เออ มันยากมากเลย ทำงานยากมาก ทุกอย่างต้องมีการปรับเปลี่ยนหมดนะคะ แต่ผู้กำกับก็เก่ง
อือฮึ
ก็
ค่ะ
ทีมนักแสดงก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ พี่กวางก็ใจดีสู้เสือตลอด
อือฮึ
แล้วเวลาถ่ายไปพี่ก็แอบมองไปนะว่าใครแอบถอดหน้ากากป่ะเนี่ย
อืม เออๆสอดส่อง
ทีมงานอะ เราก็กลัวนะ แล้วเพราะเราถอดไง
เออ
อืม
อ่า
ใครสูบบุหรี่ สูบกินบุหรี่มา ไม่ได้
ไม่ได้
มันมากับกลิ่น
เออ
มันมากับบุหรี่ มันติดนะ
อืมอืม
บุหรี่อะ พี่ก็เหมือนคนจะประสาทเสียเวลา
อืม
อืม
ทำงานเหมือนกันอะ
อันนี้เหมือน เหมือนพี่กวางเป็นแบบ คิว ซี ของกองไปเลย
พี่เป็นบุคลากรด่านหน้าของกอง พี่พี่เป็นคนที่ออกไปลุยให้ทุกๆคนพี่เป็นคนที่
เออ
เปิดตอนเปิดกลับมาเปิดเนี่ยถ่ายพี่กวางก่อนนะคะกับกับอยู่ไม่กี่คนก็มีพี่ๆน้องๆนักแสดงบอกว่าขอบคุณนะกวางที่เป็นบุคลากรด่านหน้าคิว
ค่ะ อืม เออ
ซี ให้ก่อน
ค่ะ
อ่าทีนี้ตอนนี้เราก็กลัวว่าพอสักพักหนึ่งทุกคนจะชิน
อืม
จะชินแล้วก็ปล่อยปละละเลยเรากลัวนี้มากเลยเพราะว่าตอนนี้อย่าว่าแต่กองถ่ายเลยทุกคนเนี่ย
อืม อืม
ทุกพวกเราเนี่ย
ค่ะ
เอออย่าคิดนะว่าจำนวนคนติดมาลดลงนะจริงๆมัน สองหมื่น กว่านะตอนนี้มันมี เอ ทีเค
อืม
ด้วยซึ่งไม่ได้นับ
ใช่
ทำเหมือนให้กำลังใจกันเองว่ามีน้อยแต่จริงๆเยอะ
อืม ๆ ๆ ค่ะ
แต่ว่าคนตายอาจจะน้อยลงเพราะว่าเรามีวัคซีน
อืม อืม
แต่จริงๆต้องบอกว่าทุกคนไม่อยากติดเนาะ
อืมอืม
อืม
พี่คิดว่ามันมันจะไม่หายไปจากเราเลยใช่ไหมพี่ชั่วชีวิตนี้
ไม่ไม่พี่ว่ามันก็เหมือนอีกหน่อยมันก็เหมือนไข้หวัดใหญ่อ่ะอืม
อืม
อืม
ก็เป็นไวรัสตัวหนึ่งถ้าเมื่อไหร่อีกหน่อยเราอาจจะเป็นแล้วก็กินยาแก้อักเสบธรรมดาเนี่ยพี่รอรอวันนั้นน่ะเออ
ค่ะ อืม ก็รอนวัตกรรมอืม
พี่กวางแล้วอย่างความ paranoid ของเรามันลามไปถึงสามีลูกเลิกอะไรอย่างงี้ด้วยไหมพี่
ความอะไรนะคะ
paranoid ต่างๆแบบอืม
พารานอยเหรอ อืมลามไปถึงครอบครัวไหมเหรอ
ใช่
อืม
เออ
แบบลูกไปไหนมาบ้าง
ลูกไม่ได้ไปไหนเลย
<chuckles> ให้อยู่แต่บ้านนะ
อยู่แต่บ้านน้องๆเนี่ยลูกชายพี่กวางคนโตน้องเน็ตนะคะเพิ่งสอบ
อืมอืมอืม
อืม
จุฬาได้
อืม
ก็น่าสงสารมากไม่มีรับน้องไม่มีงานบอลประเพณีอะไรเลยเทอมหนึ่งเรียนออนไลน์
อืม ค่ะ
อืม
เออมีพี่รหัสส่งของมาให้ทางออนไลน์
อืม
เออรับน้องทางซูม
อืม
โอ้
ก็สงสารที่สุดนะคะอุตส่าห์เรียนหนักมาเพื่อจะเข้าให้
อืม
อืม
ได้แล้วเขาก็เข้าได้แล้วส่วนลูกสาวเนี่ยอยู่นานาชาติร่วมฤดีก็เรียนออนไลน์สอบออนไลน์เนี่ยทั้งเทอมเลยค่ะแต่เดี๋ยวจะเปิดเดือนพฤศจิกเนี่ยค่ะเพราะว่าฉีดวัคซีนแล้ว
อือๆ อืม ค่ะ อืม
ค่ะค่ะ
เห็นพักหลังก็เหมือนพี่กวางก็ Social กับลูกเยอะเหมือนกันนะคะ
ก็พี่ไปไหนไม่ได้อะพี่ก็ถ่ายละครไม่ได้โซเชียลกับลูกก็อยู่ในบ้านก็ถอดหน้ากากได้ก็ทำ
เออ เออ
YouTube กวางกมลชนก Official นะคะก็พี่น็อตด้วยเอามา
อืม ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมในครอบครัวของเราร้องเพลงชอบร้องเพลงนะคะ
อืม อะฮะ
ชอบร้องเพลงมาตั้งนานแล้วแต่คนไม่ค่อยรู้มั้ง
เออ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
แล้วก็
แบบมาเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
เออไม่รู้ตัวเลย
<laughs>
ทำไปทำมาหันมาเอ้ยคนดูเยอะเอ้าเราเป็นยูทูบเบอร์แล้วเหรอ
เออ เออ
คือไม่ได้ทำเพื่อที่จะเอาตังค์เป็นยูทูบเบอร์ไม่ใช่ทำสนุกสนุกแต่ว่าคน
ค่ะ แต่แต่กระแสดี
เออคนชอบก็ดีใจ
เออ
แล้วตอนนี้หัด TikTok ด้วยนะ
อา
นี
มา
อืม
กลาย่เขาเป็น TikToker ด้วย
อุ้ยเข้าไปดูลองเข้าไปดูคนดูเยอะ
เออ นี่แสดงว่าเอาหมดเหมือนกันนะคะพี่กวางคะ
เอาหมดเลย TikTok YouTube Facebook
เออ เออแต่ว่ายู
เออ
ไอจี
ทูบ เอ๊ย ช่วงที่แบบว่าเป็นแบบว่ามีโควิด มันก็ทำให้เราเหมือนแบบได้ค้นพบอะไรจุดใหม่
เป็นจุดเริ่มต้น
ๆ ของเรา
จริงๆพี่ทำก่อนโควิดอีก
อืม
YouTube อะทำเล่นๆร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาตอนพอโควิดก็ก็ถ่าย
ค่ะ
เอ็ม วี ไม่ได้ก็เอาภาพเก่าๆล่าสุดเพลงเก็บรักอะเอาภาพเก่าๆมาตัดต่อ
อืม เออ
อืม
ค่ะก็ก็ก็ดีค่ะคือตามลูกให้ทัน
อืม
อืม
ตามเด็กรุ่นใหม่ให้ทันแล้วเรามีแฟนคลับรุ่นเด็กๆเยอะแล้วเราก็
อืมอืม
อืม
รู้สึกว่าสนุกตอนนี้กำลังคิดว่าจะทำอะไรในสิ่งเหล่านี้โซเชียลให้เป็นประโยชน์กับสังคม
อืม อือ ๆ
ที่ผ่านมาก็ร้องเพลงให้กำลังใจเรื่องโควิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะให้ส่งให้ตามโรง
เออ
อืมแต่การ
พยาบาล
อืม
ที่พี่แบบมาลงโซเชียลนี่ทำให้แบบหลายคนเห็นอีกมุมหนึ่งของพี่กวาง
ก็เมื่อกี้ใช่เมื่อกี้พี่อยู่บนเวทีผู้ใหญ่ที่
เลยนะ
อืม
อยู่ข้างๆพี่ทุกคนดูพี่เล่นกีตาร์หมดเลยอะ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเออเมื่อก่อนทุกคนคิดว่าพี่เล่นแต่ขิมมั้ง
เออ
เออ
เป็นอังสุมาริน
ใช่แบบดูแบบเป็นสาวหว
เอ
เออ
าน
อ
แล้วทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยเล่นกีตาร์ด้วยชอบอะไรแล้วก็แบบจริงๆกีตาร์เล่นมาก่อนขิมอีกเล่นตั้งแต่อายุ
อะไรอย่างนี้คุณพี่
ค่ะ
สิบสอง
อืม
อืมก็สนุกดี
แล้ว อืม อย่างงี้พวกคลิป พวกอะไรอย่างเงี้ย พี่กวาง ใครช่วยเราตัดต่อ หรือตัดต่อเอง หรือลูก ๆ จัดการให้คะ?
ถ้าเกิดเป็นคลิปใน YouTube บางทีไม่ได้ตัดต่อเลย
อืม ก็เรียว ๆ ไปเลย
ก็เรียวๆไปแล้วก็เอ่อไลฟ์ส่วนมากคนจะเห็นไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ก็ไม่เตรียมสคริปต์อะไรเลยสดๆไปเลย
อืม ค่ะ เออ
บางทีไลฟ์ๆอยู่แม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะลูกก็เดินไปเข้าห้องน้ำเอาน้องเน็ตทิ้งลูกอยู่คนเดียวลูกก็เขินไม่ยอมร้องจบสักทีเพราะไม่กล้าพูดร้องอย่างเดียว
เออๆ ค่ะ เออ อืม
คือทุกอย่างเป็นธรรมชาติที่พี่กวางคิดว่า
อืม
ในโซเชียลพี่นะสำหรับพี่นะคือตัวตน
อืม ค่ะ
อืม
สมมุติว่าใครดูละครแล้วเห็นพี่กวางแบบไร้กาดซึ่งคนก็ไม่เคยเห็นนะไร้กาดหรือว่า
อืม
ยั่วผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ตัวตนมันคือตัวละคร
อืม ค่ะ
ถ้าอยากดูตัวตนก็ไปดูในไลฟ์ใน YouTube ในเอ่อ TikTok อะไรพวกนี้ค่ะแต่ว่าจะไม่ได้ไปเต้น
อืม อืม
ไม่ได้เต้นเหมือนวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นตัวเอง
ค่ะตอนนี้ ลูกค้าเข้า สปอนเซอร์เข้ายังคะพี่กวาง?
ก็มีคนติดต่ออยู่ค่ะก็ก็คุยอยู่แต่ว่าเป็นคนที่ถ้าพอจะจริงจังปุ๊บก็อยากให้มันคุณภาพดีอ่ะ
เออ อืม
มันก็เลยกลายเป็นยังไม่ยอมไม่กล้าทำ
อืม ยังไม่กล้ารับ อะไรงี้
อืมก็เลยทำเล่นๆของเราไปก่อนค่ะแต่ที่ผ่านมาก็ก็อย่างเพลงเนี่ยมีเพลงนี่คือทำเป็นเรื่องเป็นราว
อืม อะฮะ ค่ะ อืม
หลายเพลงเป็นเรื่องเป็นราวแต่บางเพลงก็หยิบกีตาร์ขึ้นมาดีดร้องเล่นกับพี่น็อตซะอย่างนั้นเอากลายเป็นอันนั้นยอดเยอะ
เออ เออ ๆ
เออแล้วก็ไม่ได้เปิด monetize ด้วยนะ ไม่ได้เปิดเอาตังค์ด้วยนะ
<laughs>
ต้องมีซิงเกิลแล้วล่ะพี่กวาง
เออ
มีมีไปแล้วมีมีพี่มี
เออ
เออ
ซิงเกิลแล้วก็มีเพลงดอกไม้ที่รับตามียอดล้านกว่าวิว
อืมอืม
ก็ก็ดีใจไม่เคย
อืม
boost
อืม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 อ่าอ่าอ่า
ไม่เคยจ่ายตังค์กับโซเชียลเลย
เป็นออร์แกนิกเลย
ออร์แกนิกจริงๆ
อือฮึ
พระ
เมื่อก่อนไม่รู้ด้วยออร์แกนิกแปลว่าอะไร
<laughs> ปัจจุบันรู้แล้วนะคะพี่กวางขา
YouTube ก็ติดต่อมาบอกว่าโหคุณกวางเป็นออร์แกนิกคืออะไรเหรอคะก็คุณกวางไม่ยอมจ่ายตังค์อะไรเลย
<laughs>
บอกโอเคค่ะไม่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 ต้องจ่ายอะค่ะคือ
เออ ค่ะ
ดูน้อยก็น้อยดูเยอะก็ดีใจแล้วก็เราได้สัมผัสกับแฟนคลับอย่างใกล้ชิดสมสมัยก่อนแฟนคลับมาหาเดี๋ยวนี้แฟนคลับเข้ามาใน
อือๆอือๆ
อืม
อืม
เออแล้วเดี๋ยวนี้เขามีให้ดาวพี่ด้วยนะ
อืม
เออ
มีดาวดาวดาวร้อยห้า
ส่งดาว
โลกมัน
สิบเออส่งดาว
ให้อืม
โลกมันเปลี่ยนไปคุณพี่โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
ส่งดาวส่งสร้อยส่ง
อืม
อืม
อาๆ
ตังอะไรไม่รู้
นั่นแหละอ่า
ค่ะ
พิซซ่าอะไรเนี่ย
มันเอาไปแลกเป็นเงินได้นะคะพี่กวางขา
เออมันเห็นพี่น้อยเขากดดูบอกว่าเนี่ยที่เขาส่งส่งมาเนี่ยมันมันกวางได้ตังค์นะแต่ได้น้อยน้อยอ่ะ
เออ เออๆ
ว่ามันได้อันละสิบสามสิบ
เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใ
สตังค์
เหมือนทิป เหมือนทิป
จคุณ
เหมือน
เออ
พี่
เขาเป็นทิปให้เรา
เออเออ
เออ
ก็ไม่เป็นไรก็เราไม่ได้หวังว่าจะได้เยอะแต่หมายถึงว่าแต่ละอันมันกว่าจะได้ทำไมยูทูบเบอร์ที่เขาทำเยอะๆเขาได้เยอะไม่รู้เนาะ
ค่ะ เออ เออๆ
ทำไมอ่ะ
ยอดวิวด้วยค่ะ ลูกค้าด้วย บวกกัน
ใช
ต้องคอนเทนต์เยอะๆพี่กวาง
่
อืม
อะไรเยอะๆนะ
ทำคอนเทนต์เยอะ
อ๋อพี่ไม่ได้ทำไง พี่ก็เลยเปื่อยของพี่บางทีนะพี่ไปนั่งกินอาหารกับลูกอ่ะกับพี่น็อตน่ะถ่ายเฮ้ยทำไมนี่คนดูเยอะจังเลยอ่ะงงอ่ะงงกินหอยอ่ะนั่งกินหอยอ่ะหอยตัวใหญ่ๆอ่ะ
เออ <chuckles> เออ เออ
อืม
คนดูชอบทำไมคนชอบดูพี่กินไม่รู้
ถ้ามันติดตลาดนะพี่นะรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำพี่กวาง
จริงเหรองั้นเดี๋ยวจบบ่นไปบุญพี่จะทำ
อืม
YouTube อย่างเดียว
เอาเลย ลุยเลย พอ พอเล่นออนไลน์เยอะ ๆ อย่างเงี้ย คนก็เลยเห็นภาพเหมือนแบบพี่กวางกับพี่น็อตอะหวานกันบ่อย อยู่ด้วยกัน โมเมนต์มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า
เหรอคะ
เราก็ยังเป็นคู่ที่แบบหวาน คู่ที่นานแล้วแต่ก็ยังหวานกันอยู่จนทุกวันนี้
มันมันคือความจริงอะ
เออ
คนไม่ค่อยเห็นตลกอะพี่ตลกใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ที่พูดเนี่ยพี่ตลกใช่ไหม
เป็น เป็นสาย เป็นสาย เป็นแบบเฮฮาค่ะพี่กวาง
ก็เป็นคนอารมณ์ดีค่ะแต่ว่าคนจะเห็นแต่พี่เศร้า
เออ
อืม
ในละครพี่จะเศร้ารันทดตลอดอันนั้นน่ะมันเป็นภาพลวงตา
อืมๆ
อ่า
มาตลอดสามสิบปี
อยากเห็นตัวจริงไปดูใน YouTube
ดูดูอยู่ตรงอยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยตัวจริงแต่ว่าแต่ต้องบอกว่าบ่วงใบบุญไม่ใช่ตัวจริงเลยนะห้ามคิดว่าเป็นเหมือนว่าจริงๆเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะ
เออ ดูในออนไลน์ <chuckles> เออ แล้วตอนนี้
กลัวมาก
คือความหวานนี่คือเป็นอะไร เป็นโมเมนต์ที่เราเปิดเผยที่แบบว่าคนอื่นเขาไม่รู้ พอเขารู้มีคนมาแซว หรือแบบอะไรอย่างงี้ไหมคะ คู่เรา
มีเยอะมีมีคนวันนั้นมีคนส่ง
อืม
TikTok ไม่รู้ใครเอาไปลง TikTok ที่พี่กวางกับพี่น็อตไปออกรายการอะไรแซ่บสักอย่างอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็มีเพื่อนคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแซว
ๆอืม
เราก็ขำเออเราเออเราก็ตลกจริงๆอ่ะเราก็บอกพี่น็อตเออเราไม่ได้ตั้งใจตลกอ่ะมันไม่ได้ตั้งใจตลกมันไม่ได้อยู่ในสคริปต์เลยอะค่ะเออเออมันคงตลกสำหรับเด็กๆมั้ง
อืม <chuckles> เออ อืม
แต่เราก็เป็นอย่างเงี้ยเราอาจจะเป็นคู่ประหลาดอ่ะ
ค่ะ
อืม
<chuckles> เออ ปีนี้นี่คู่เรานี่เข้าปีที่เท่าไรแล้วคะพี่กวางคะ
โอ้พี่แต่งงานปีสองพัน
โอ้
กี่ปีละ
ก็ สองพันก็คือปียี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดปี
ปี
ฟังแล้วเยอะแต่
ยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ยี่สิบเอ็ดปีก็คือรักหวาน ก็คือไม่มีจืดเลย อะไรที่มันทำให้คู่เรามันเป็นได้แบบเนี้ยค่ะพี่กวางคะ
ก็แบบเนี้ย เสมอต้นเสมอปลาย
อืม
พี่อาจจะเป็นคนอารมณ์ดีเนาะมันอาจจะเป็นความเข้ากันอะ
อืม
มัน
Matching เนาะ
เออมันแมทชิ่งมันมันเป็นธรรมชาติพี่ว่าธรรมชาติดีที่สุด
อืม ค่ะ
แล้วเป้าหมายเราคือครอบครัว
อืม
คือครอบครัวเราออกจะเป็นครอบครัวที่ธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้เงินเป็นใหญ่อะ
อืม
อืม
ความรักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดความเข้าใจในครอบครัว
อืม
ก็จะเลือกสิ่งนี้แล้วเงินก็อยากได้นะแต่ว่าอาจจะรองลงมาเช่น
เออ เออ
ทำงานเยอะจนไม่มีเวลาให้กันก็ก็ไม่ต้องเยอะมาก
อืม
ก็อยู่แบบเท่าที่เรามีอย่างเงี้ย
เออพอมีพอกิน แต่มีความสุข
ดีกว่า
อืม
ดีกว่าต้องอุ้ยทำได้เงินเยอะๆอะไรออกมาข้างนอกดูดีแต่อยู่ในบ้านแล้ว
อืมอืม อึดอัดอะไรอย่างนี้อืม
อึดอัดเอออยู่บ้านแล้วไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยไม่เอาแบบนั้นแล้วลูกก็เติบโตมาแบบนี้
อืม ค่ะ
เราอยากเป็นคนธรรมดาแล้วจริงๆต้องบอกว่าพี่กับพี่น็อตเป็นคนธรรมดาที่สุด
อืม อืม
อืมจริงๆพร้อมพร้อมเสมอที่จะก้าวออกจากวงการที่จะเป็น
อืม
เป็นคนธรรมดา
อืม
จริงๆคิดอย่างนี้มาตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วยืนกับน้องนี่ก็พี่ไม่ได้ว่าพี่เป็นวิเศษวิโสเลย
อืมๆ
พี่ก็ธรรมดา
ค่ะ
เพียงแต่ว่าพี่มีหน้าที่เป็นนักแสดงแล้วก็มีหน้าที่ต้องมาให้สัมภาษณ์น้องคือ
อืม
อืม
มันอยู่อย่างนี้มานานแล้วอะ
ค่ะ
อืม
อืมก็ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ต้องต้องขอบคุณ
ค่ะ
ก็ก็ยังไงฝากละครเรื่องบ่วงใบบุญนะคะ
ได
ค่ะ
เล่นเป็นคุณนายดอกรักนะคะ
้
<laughs> เว้น อย่าเว้นนานค่ะพี่ พี่กวางขา
เนี่ยคนเขาตั้งคุณคนเจ้าของบทประพันธ์นะคะ
เออ
เขาพี่ก็ทีแรกพี่ก็ว่าชื่อมันเพราะนะดอกรักตอนหลังเล่นไปแล้วมาเอ๊ะเขาตั้งชื่อมาจากดอกรักโอ้โอเคเข้าใจละเพราะว่า
เออ
เข้าใจ
มันมีผู้ชายหลายคน
เออ
เออขอก็เป็นสิ่งแปลกใหม่ยังไงฝากดูด้วยนะคะทางช่องแปด
ค่ะ
อ่
ค่ะขอบคุณ
เออ
พี่กวางอันนี้
า
ค่ะ
นางเอกในรอบกี่ปีป่ะคะ
อะไรนะ
เป็นนางเอกในรอบกี่ปี
ในรอบกี่ปี พี่เล่นเป็นตัวเอกมาตลอดนะคะถ้าเป็นหนังฝรั่งก็คงเรียกว่านางเอกอะแต่ตัวนี้มันร้ายอะมันจะไปเป็นนางเอก
เป็นนักแสดงนำ
มันมันเป็น มันเป็นตัวร้ายเลยแหละเรื่องนี้คืออย่างอย่างเรื่องบ่วงเล่ห์เสน่หาที่เล่นกับพี่น็อตที่เคยได้รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนะคะตอนนั้นปี สี่หก อันนั้นเป็นนางเอกที่ร้ายเดินเรื่องนะคะเอออย่างไซโศกก็เล่นตั้งแต่สาวจนแก่ ก็เป็นนางเอกที่น่าสงสารก็เริ่มมีรุ่นลูกคือเล่นอย่างนี้มาตลอดนะคะแหวนทองเหลืองเหมือนกันแต่เรื่องนี้ตั้งแต่ฉากแรกจนฉากจบอะ แต่ร้าย ร้ายอะคือแต่เป็นตัวเอกอะเป็นเส้นเรื่อง
ค่ะ
เดี๋ยวต้องต้องคอยดูอะแต่น้องอย่าเกลียดพี่นะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่กวางค่ะ
ขอบคุณค่ะ